ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามาไหว้พระนะครับ มาปล่อยปลานะครับ ที่วัดท่าสองคอนนะครับ อยู่ที่บ้านท่าสองคอนนะครับ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่ติดกับแม่น้ำพอง น้ำพองนั่นเองนะครับท่านผู้ชม สาธุนะครับ มีอนุสาวรีย์ปลานะครับ มีปลาปั้นให้เป็นรูปปั้นนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้คือศาลาสมเด็จพระพุทธเมตตาจำลอง เจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ สาธุ ดูความร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ มีต้นไทรย้อยนะครับ ดูร่มรื่นมากเลยทีเดียวนะครับ ทุกๆปีเนี่ย บางปีเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ วัดนี้ก็จะน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ บางปีก็น้ำท่วมเลยนะครับ น้ำท่วมเลย นี่ครับ ดูร่มรื่นดีนะครับ มีต้นไม้นะครับ เอ๊ะ เป็นต้นอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ คล้ายๆกับต้นตะเคียนนะครับ คล้ายกับต้นตะเคียน ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับไม่มีติดป้ายไว้ ตรงนี้แน่นอนละครับก็คือต้น พยุงนั่นเองนะครับ ต้นพยุงป่า อันนี้เท่าที่ดูเนี่ยคล้ายๆกับต้นตะเคียนเลย เดี๋ยวขอไปดูมีป้ายติดไหม นะครับอ๋อไม่มีป้ายเลยนะครับ อีกอันหนึ่งคล้ายๆกับต้นมะเกลือนะครับแม่ไม่แน่ใจนะครับต้องยอมรับจริงๆว่าไม่มีความรู้ในเรื่อง ต้นไม้นะครับ นี่ต้นไม่แน่ใจเนี่ยเป็นใบ คล้ายๆกับใบ พะยูงนะครับหรือว่าจะเป็นต้น ประดู่เป็นต้นชิงชันน่าจะเป็นต้นชิงชันนะครับมีสองอย่างนี้แหละต้นแบบนี้ นะครับน่าจะเป็นต้นชิงชัน นะครับเพราะใบออกมนๆนะครับ เดี๋ยวขอเดินไปทางโน้นนิดนึงวกไปวนมานะครับ อันนี้กอไผ่ ต้นกอไผ่ นะครับ ตรงนี้เป็น ตลิ่งน้ำเป็นริมน้ำนะครับเป็นริมน้ำ พองนะครับ บางปีน้ำก็จะท่วมนะครับ ได้ข่าวก็ท่วมถึงนี่เลยนะครับท่วมสูงเลย เนี่ยนะครับ น้ำก็กำลัง เพิ่มระดับไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เป็นน้ำพองนะครับ เป็นน้ำพองนะครับ เนี่ยธรรมดาบางปีเนี่ยโอ้โหท่วมตรงวัดเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะตรงนี้อันนี้มันยังต่ำอยู่ยังน้อยอยู่ บางปีท่วมเยอะมากเลยดูรอยระดับน้ำอ่ะนะครับดูตรงโน้นตรงสะพานเป็นเกณฑ์เลยนะครับโน่นแหละ นะครับ อันนี้เรียกว่าวัดอะไรอ่ะไม่รู้ชื่อวัด แต่รู้แต่ว่าเป็นบ้านสองคอนตรงนี้บ้านท่าหิน บ้านท่าหินบ้านสองคอนนะครับ ครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วง ต้น <laughs> ไม่ใช่ต้นฝนหรอกแต่มันก็มาเรื่อยๆนั่นแหละครับ น้ำฝนน้ำมาก็มาเรื่อยๆสูงขึ้นหนุนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูแนวระดับที่มันสูงอ่ะนะครับดูตรงสะพานนะครับ มันก็แล้วแต่ปีนะครับบางปีมันก็ขึ้นสูงบางปีมันก็ท่วมจากนี้เดินไม่ได้หรอกครับถ้ามันขึ้นสูงมากๆกันนะครับ เนี่ยนะครับตรงแพโป๊ะ แพโป๊ะ ปลา นะครับเป็นโป๊ะปลานะครับ ก็เป็นบริเวณที่ ให้ ชาวบ้านพุทธศาสนิกชน มา ให้อาหารปลานะครับมาให้อาหารปลา โน่นนะครับ ระดับน้ำที่มันท่วมบางปีเป็นมาตรฐานเลยว่างั้นเถอะโน่นนะครับสูงมากเลย เหลืออีกประมาณสัก2 ศอก3 ศอกประมาณนี้ก็จะถึง ใต้ท้องสะพานเลยนะครับ มันสูงขนาดนั้นจริงนะครับ เวลามันท่วมมากๆมันคือมันไม่เป็นทุกปีนะครับท่านผู้ชม มันเป็นบางปี นะครับ บางปีมันก็ท่วมเยอะท่วมสูงเนี่ยนะครับ ระดับน้ำโน่นนะท่วมในวัดเลยแหละนะครับ ก็แล้วแต่ นะครับ แต่ปีนี้ดูรู้สึกว่าน้ำมันค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับ น้ำจะน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชม ปีนี้ก็รู้สึกว่าน้ำมันมาช้าไปนิดหนึ่งอยู่นะครับ ถ้าเป็นทุกปีป่านนี้แล้วป่านนี้นะครับคงสูงอ่ะสูงเยอะเลยแหละ นะครับ สูงมากเลยแหละนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น พญานาค พญานาค สีเขียวผสมกับสีทองนิดหน่อย ก็เป็นตระกูล ตระกูลเอลาบทตระกูลเอลาปะทะนะครับพญานาคสีเขียวก็เป็นตระกูลเอลาบทเอลาปะทะนะครับ มีสองพญานาคด้วยกันนะครับ เป็น บันไดทางขึ้นทางลงท่าน้ำนี่แหละนะครับ นี่นะครับก็มีนกพิราบ <laughs> นะครับเดี๋ยวเดินไปทางโน้น เดินไปทางโน้น เป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม เราก็จะได้เห็นที่ ปล่อยปลา ที่สำหรับให้ ท่านที่มาทำบุญได้ปล่อยปลา ได้ให้อาหารปลาด้วยเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คือใต้สะพาน พูดง่ายๆตรงนี้เป็นใต้สะพาน ที่จะข้ามไป จังหวัด มหาสารคามนะครับ เป็นสะพาน อีกสะพานหนึ่งถัดไปก็จะเป็นอีกสะพานหนึ่งจะเป็นสะพานสุดท้าย เพื่อที่จะข้ามไป อำเภอกู่ทองอำเภอเชียงยืนนั่นแหละครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ น้ำก็ไหล น้ำก็หมุนนะครับ มีน้ำไหลหมุนนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชมน้ำยังน้อยอยู่ยังไม่ขึ้นสูงเท่าไหร่ นะครับ ก็คงจะรออีกสักภายในเดือนนี้แหละครับ ภายในเดือน กันยาตุลาเนี่ยนะครับ ช่วงฤดูน้ำหลากน้ำมากนั่นเองนะครับ ก็คงจะได้เห็นตามข่าวตามสื่อ ต่างๆนะครับ กำแพงโป๊ะก็จะมีสอง ก็จะมีสองโป๊ะนะครับมีสองแพนะครับ ก็มีผู้ที่มาท่องเที่ยวนะครับ สายมูนะครับ สายบุญนะครับ ก็มา เที่ยวกันมาให้อาหาร ปูอาหารปลาอาหารนกกันนะครับ โน่นนะครับ ไปเรื่อยๆน้ำก็จะไหลลงไปโน่นนะครับ เป็นน้ำพองนะครับ น้ำไหลมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นี่อีกเส้นสายหนึ่ง นะครับ น้ำไหลมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ น้ำตรงนี้น้ำพองเนี่ยนะครับ ไหลมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ ไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นน้ำพองก็กลายเป็นน้ำชี รวมกัน นะครับ ก็จะไปรวมกันที่โน่นนะครับแถวจังหวัดอะไรล่ะยโสธรจังหวัดโน่นอำเภอทรายมูลอำเภอโน่นนะครับ อำเภอโพนทองทรายมูลไปโน่นนะครับ ก็จะ กลายเป็น แม่น้ำอีกแม่น้ำหนึ่งลงไหลสู่แม่น้ำโขงนั่นเองนะครับท่านผู้ชม
หันมาแม่ บักฮุ่ง20บักบัว20ผักเพิ่นแถม ของกินกลับบ้าน